สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบประชาชนค่ะสัปดาห์นี้นะคะดิฉันแสงมณีจันทร์เพชรสังหารรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะท่านก็ติดตามรับชมรายการทาง เอ ที วี หลังข่าวภาคค่ำ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะคะซึ่งรายการผู้ว่าพบประชาชนนี้จะออกช่วงที่นี่อยุธยาค่ะท่านก็เชิญชวนนะคะประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปด้วยนะคะเพราะท่านจะพบกับกิจกรรมมากมายภารกิจการปฏิบัติหน้าที่ของท่านพ่อเมืองเรานะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะแล้วประเด็นไหนเป็นไฮไลท์ของการจัดกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะคะเรามาพูดคุยกับท่านพ่อเมืองของเรานะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะ อยากให้ท่านผู้ว่าทักทายพี่น้องประชาชนที่ชมรายการของเรามาโดยตลอดค่ะท่าน
ครับก็สวัสดีแล้ว
ค่ะ
ครับก็ยินดีได้พบกันนะครับทุกสัปดาห์นะครับผมมีอะไรก็จะมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง ถ้าพี่น้องประชาชนอยากให้จังหวัดนั้นทำอะไรหรือมีข้อเสนอแนะอะไร นะครับก็ แจ้งมาที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะทางรายการก็นะคะยินดีนะคะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยินดีที่จะรับข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องประชาชนนะคะเขียนจดหมายมาหรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นจดหมายก็จะเป็นลายลักษณ์อักษรที่ดีเราจะได้นำเรียนเสนอท่านผู้ว่านะคะว่าที่ใดตรงไหนมีความเดือดร้อนหรือว่ามีความสุขอย่างไรหรือว่าอยากจะให้ ผู้ว่านั้นพบกับพี่น้องอย่างไรเราก็ยินดีที่จะนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาให้กับ ท่านผู้ว่าได้รับรู้และลงไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนกันนะคะสำหรับประเด็นนี้นะคะท่านผู้ว่าคะสัปดาห์นี้ก็มีประเด็นมากมายที่เกิดขึ้นในกิจกรรมบ้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะเริ่มแรกกันด้วยกิจกรรมฝ้ายทอใจซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่หก ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศไม่ว่าไม่ทราบว่าโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรคะท่านคะ
ครับก็โครงการนี้ก็เป็นพระราชดำริหรือว่าเป็น พระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะ
เป็นพระราชกรณียกิจที่ท่านทรงส่งเสริมผ้าไทย
อืมค่ะท่านค่ะ
มาโดยตลอดนะครับ ที่ศูนย์ส่งเสริมอาชีพบางไทรเองเกาะเกิดเองก็มีการรับ ผ้า ทอเนี่ยจากทุกจังหวัดที่มีแหล่งผลิตนะครับท่านก็นำมา
ค่ะ
รวบรวมมาปรับปรุงนะครับแล้วก็ขายให้ นะในราคาที่ทำให้ผู้ผลิตนั้นเนี่ยมีรายได้สูงขึ้นกว่าที่จะขายเอง
อื มค่ะค่ะ
นะครับ กิจกรรมนี้ทางศูนย์ศิลปาชีพระหว่างประเทศนะครับก็ได้นำพระราชกรณียกิจส่วนนี้เนี่ยมา สานต่อนะครับโดยการจัดเดินแฟชั่นโชว์ผ้าฝ้ายไทยนะครับในงานนี้ก็จะมีทั้งนางสาวไทยนะมิสไทยแลนด์เวิลด์มิสยูนิเวิร์สไทยนะครับ ดารานักแสดงเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นนางแบบ
มาพรีเซนพรีเซนเตอร์ให้ค่ะ
นะครับ ครับมา แสดงแบบผ้าแฟชั่นผ้าฝ้ายไทย
ค่ะ
ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร อาคารศิลปาชีพระหว่างประเทศนะครับในงานนี้ก็จะมีการนำผ้า
ค่ะ
โบราณในราชสำนักนะครับ
อืม
มีผ้าที่ ศูนย์ศิลปาชีพก่อเกิดที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะผ้าที่จังหวัดสกลนครที่เป็นผ้าย้อมธรรมชาติผ้าที่จังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ อ๋อจังหวัดอื่นมาด้วยค่ะท่านค่ะ
นะมาด้วยนะครับมามาแสดงที่
ศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้ค่ะ
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรก็จะมาจำหน่าย
ค่ะ
นะในราคาพิเศษนะครับ ท่านที่ไปเที่ยวงานก็จะมีโอกาสได้ ชม กิจกรรมการเดินแฟชั่นมีลิเก ฮูลู
โอ้ค่ะเป็นลิเกค่ะ
ลิเกทางใต้ ครับซึ่งหาชมได้ยากนะครับ
ได้ยากมากเลยค่ะท่าน
ประธานในพิธีก็พระองค์เจ้า สมสวรีพระ วร
ราชานธิดามาตค่ะ
ราชาธินัดดามาต นะครับ ก็เป็นงานที่ใหญ่งานหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
นะครับเราจัดมาเป็นประจำปีนี้เป็นปีที่หกแล้วตอนนี้ถ้าท่านไม่ได้ไปศูนย์ศิลปาชีพ ระหว่างประเทศเนี่ยนะมาสัก สามสี่ เดือนเนี่ยไปอาจจะผิดหูผิดตามากทางผู้ผู้ในการพิมพาพันธ์ผู้ในการศูนย์ศิลปาชีพ ระหว่างประเทศท่านใหม่เนี่ยท่านได้มาพัฒนาปรับปรุงทั้งสินค้าทั้ง ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะครับที่แสดงในศูนย์ศิลปาชีพเนี่ยมากมายหลากหลายสวยงามมากนะครับ ก็อยากให้ท่านลงไป ชมนะครับไม่ใช่มีแต่เพียงฝ้าฝ้ายแต่มีสินค้ามีของประดับบ้านนะครับ
มากมายหลายไปอย่างไปด้วยกัน
มีเครื่องใช้ไม้สอยมีเครื่องทองเครื่องเงินถมทองนะฮะ
ค่ะ
ม
จากฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะ
ี ก็จากศูนย์ศิลปาชีพ บางไทรจากศูนย์ศิลปาชีพ ทุกจังหวัด
ค่ะ
ที่คัดสรรสิ่งที่มันเป็นภูมิปัญญาเป็นสุดยอดของ ช่างฝีมือ ในทุกจังหวัดเนี่ยนะครับก็มานำเสนอที่นี่
ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นโอกาสดีๆนะคะที่ประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็ ช่วยกันส่งเสริมนะคะเป็นเราจัดกันมาทุกครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่หกแล้วนะคะท่านคะมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะคือโครงการพัฒนาเมืองไม่ทราบเนี่ยประชาชนก็สงสัยกันอยู่ว่าไอโครงการพัฒนาเมืองที่ได้ยินข่าวจากรัฐบาลประชาสัมพันธ์เนี่ยมันคืออะไรมีความเป็นมายังไงแล้วจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรคะท่าน
คือโครงการนี้เป็นโครงการของท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะครับ คือ ขณะนี้รัฐบาลเนี่ยจัดสรรงบประมาณให้กับหมู่บ้านต่างๆเรียกว่าโครงการ
อ๋อค่ะ
เอส เอ็ม แอล
ใช่ค่ะบทบาทสตรีเอ่ยอะไร
คือให้หมู่บ้านละสองแสนมั่งสามแสนมั่งอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะครับให้ให้คนในหมู่บ้านเนี่ยไปคิดกันเองว่าจะทำอะไรให้หมู่บ้านตัวเอง
เขียนแผนขึ้นมาค่ะ
ครับทีนี้คนในเขตชุมชนเมืองเขตเทศบาล เทศบาลเมืองเทศบาลตำบลเทศบาลนครเนี่ย
อยู่ในเมืองว่างั้นเถอะค่ะ
ก็อยู่ในเมือง
ค่ะ
ก็ไม่มีหมู่บ้าน ก็ไม่ได้รับงบประมาณเอสเอ็มแอล
ก็เลยไม่มีแผนตรงนี้ที่จะเสนอขอค่ะ
ท่านก็เลยจะจัดสรรงบประมาณตัวนี้ให้กับชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองเทศบาลนคร
อ๋อค่ะเข้าใจแล้วค่ะท่าน ค่ะ
นะครับแต่ว่าของท่านเนี่ยไม่ได้ให้มาเป็นเงินเลย นะก็อยากจะให้คนในชุมชนเนี่ย ที่อยู่ด้วยกันอย่างน้อยเนี่ยร้อยหลังคาเรือนเป็นต้นไป
ค่ะ
คิดกันว่าในชุมชนตัวเองเนี่ย
จะพัฒนาเรื่องอะไร
จะพัฒนาอะไร
ค่ะ
เช่นชุมชนเราเป็นชุมชนแออัดเป็นสลัมมันน้ำคำ
อ่า น้ำเน่าน้ำเสีย
เสีย
สภาวะแวดล้อมแย่ว่างั้นเถอะค่ะ
ถนนซอกซอยนี่มันไม่ สะดวกสบาย
ค่ะ
สกปรกรุงรัง
จะทำอย่างไร
คนในชุมชนคิดว่าจะทำอะไร
อ่า
นะครับจะทำยังไงให้ถนนมันเรียบจะทำไงให้
สะอาด
ขยะมันไม่มี
ค่ะ
จะทำยังไงให้บ้านเรือนเนี่ยมันดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย
เขียนโครงการขึ้นมา
ก็ให้คนในชุมชนเนี่ยประชุมกันประชาคมกันแล้วก็เขียนโครงการขึ้นมา ว่าทำแล้วเนี่ยจากเดิมเนี่ยมันจะดีขึ้นยังไงมันจะประชาชนจะได้ประโยชน์ยังไง ก็จะส่งมาที่จังหวัด
ค่ะ
นะรวบรวมส่งมาที่จังหวัดจังหวัดก็จะพิจารณาคัดเลือกการกรองนะครับแล้วก็จะส่งไปให้คณะกรรมการระดับกระทรวง
ค่ะ
มหาดไทยเป็นคนพิจารณาคัดเลือกอีกทีหนึ่ง
อีกตอนหนึ่งครั้งหนึ่ง
เขาก็จะให้เงินงบประมาณมาตั้งแต่สองแสนจนถึงสองล้าน
อ๋อตั้งแต่สองแสนขึ้นไปค่ะ
นะครับ ครับอันนี้ก็แล้วแต่โครงการใคร
อ่าโปรเจกต์ขนาดไหนว่างั้นเถอะท่าน
ที่จะได้รับการคัดเลือก เพราะฉะนั้น ถ้าเขียนเนี่ยมันก็จะต้องให้แสดงให้เห็นว่าเดิมเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะและจะปรับปรุงได้ผลอะไรต่อมา
สิ่งที่ชาวบ้านคุยกันแล้วคิดจะทำเนี่ยจะทำอะไร
ค่ะ
ที่มันจะปรากฏผลงานเป็นรูปธรรม นะทำให้คุณภาพชีวิตหรือว่าให้สิ่งแวดล้อม
เป็นส่วนร่วม ส่วนรวม
หรือว่าให้คนในชุมชนนั้นเนี่ย ได้ประโยชน์หรือว่ามันได้อะไรที่มันดีขึ้น
ค่ะในหมู่บ้านนั้นในชุมชนนั้นว่างั้นเถอะค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็ต้องต้อง
ช่วยกันประชาวิจารณ์
ต้องคิด คิดให้ให้
ร่วมกันมา
ลึกซึ้ง
ค่ะ
แล้วก็ทำจริงจัง นะครับที่จะเขียนโครงการเนี่ยให้ท่านนายกหรือให้ทางคณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
นะเราเราก็มีผู้ทรงคุณวุฒิจากพี่น้องประชาชนเนี่ยมาเป็นกรรมการ
แต่ เออค่ะ
ถึงห้าคน
หลายหลายสาขาว่างั้นเถอะท่านค่ะ
นะครับ ฮะ ก็จะมาช่วยกันเลือกโครงการไหนเข้าท่าเข้าทาง
ค่ะ อืม
ชุมชนนี้อย่างว่าชุมชนนี้อยู่ริมน้ำเขาจะบอกว่าจะทำอะไร ริมน้ำเนี่ยให้มันสวยงามให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ให้ตลิ่งพัง ไม่ให้มีการบุกรุกคลองนะ
ค่ะ
จะให้มีการเดินใช้น้ำเนี่ยในการสัญจร
ไปมา
ทำเป็นตลาดน้ำ
อ่า
หรือว่าจะทำเป็นเมืองน้ำ
จ้ะ
อย่างเงี้ย นะครับก็เป็นโครงการที่เขียนขึ้นมาหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานเราคิดว่าเราจะปรับปรุงหมู่บ้านเราให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คู่กับโบราณสถาน
ก็เขียนขึ้นขึ้นมาค่ะ เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่าไงก็ว่ากันค่ะ
อ่า เราจะทำหรือว่าเราจะปลูกต้นไม้
อ๋อค่ะ
นะฮะปรับปรุงหมู่บ้านเราให้เป็นหมู่บ้านสีเขียวปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับ ทุกซอยทุก ถนนทุกหน้าบ้านจะทำยังไงจะแต่งบ้านแปลงเมืองตัวเองให้มันสวยงามหรือมันดีขึ้นยังไงก็คิด กันได้แล้วก็ทำโครงการได้ร้อยหลังคาเรือนขึ้นไป
ร้อยหลังคาเรือนตอนนี้เริ่มหรือยังคะท่าน
นะฮะมี ตอนนี้ประกาศไปแล้วเริ่มไปแล้ว
ประกาศไปแล้วค่ะท่าน
บ้านไหนเนี่ยร่วมกันร้อยหลังคาเรือนนะครับมีว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ใครบ้างเข้าร่วมโครงการประชุมกันเมื่อไหร่ก็มีรูปภาพมีผลการประชุมว่าคิดจะทำอะไร
อ๋อค่ะประกอบด้วย
มีภาพก่อนดำเนินการว่าก่อนที่จะคิดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
สภาพเป็นอย่างนี้ค่ะ
คิดแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เสนอโครงการมาเสนอวิธีดำเนินงานมาเสนอโครงการมาขอรับงบประมาณถ้าท่านได้รับการคัดเลือก นะครับเขาก็จะจัดสรรงบประมาณมาให้ท่านดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างกันเองเลย ไม่ไม่ผ่าน
ไม่
ไม่ผ่านเทศบาลไม่ผ่านจังหวัดไม่อะไรทั้งนั้นให้คนในชุมชนเป็นกรรมการกันเอง
อ้าวเหรอคะท่านโอ้ โอ้ให้อิสระเลยว่างั้นนะท่านให้ดูแลบริหารจัดการกันเอง
ครับ เพียงแต่ว่าโครงการที่ท่านเสนอต้องโดนใจกรรมการและเขามองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆหรือมันสามารถเปลี่ยน คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนท่านให้มันดีขึ้นได้เลย ท่านจะทำอะไรก็ได้
อืม
นะครับ
ค่ะก็เป็นนับว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่เป็นโครงการพัฒนาเมืองซึ่งเมืองนี้ก็หมายถึง กลุ่มชุมชนที่อยู่ในอำเภอเมืองนะคะในเทศบาลนะคะก็ไม่ต้องไป ว่าเอ๊ะทำไมมีแต่ชุมชนชนบทหรือว่าบ้านที่เป็นกลุ่มแม่บ้านที่ได้โครงการกันที่แล้วแล้วมาไม่ว่าจะเป็นบทบาทสตรีเอ่ยกองทุนหมู่บ้านแผ่นดินเอ่ยอะไรต่างๆนั้นนะคะของตอนนี้ก็มีโครงการพัฒนาเมืองก็คือชุมชนคนที่อยู่ในอำเภอเมืองอำเภอเทศบาลด้วยนะคะก็รวมตัวกันนะคะร้อยหลังคาเรือนเขียนแผนงานโครงการให้ดีๆนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างมากแล้วนำเสนอมาที่คณะกรรมการที่จังหวัดนะคะก็จะพิจารณาถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยส่วนใหญ่แล้วมีผลประโยชน์จริงๆมีเขาเรียกว่า สามารถที่จะพัฒนา ชุมชนของท่านให้มีความเจริญความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็ส่งกันมานะคะนี่คือโอกาสดีๆแล้วนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ชมรายการนี้นะคะก็เอาไปพูดคุยกันในหมู่คณะในอำเภอเมืองของท่านนะคะค่ะท่านผู้ว่าคะมีอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่จะ ละเลยไม่ได้เลยที่จะไม่พูดคุยนะคะท่านเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วในวันที่ สิบแปด กับ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้ทางหน่วยงานของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ได้ประชาสัมพันธ์กันมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะการเตรียมตัวเตรียมพร้อมในการต้อนรับคณะรัฐมนตรีจะลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งก็เป็นงานใหญ่และสำคัญสำหรับท่านผู้ว่าก็ต้องมีการเตรียมตัวอย่างมากเลยทีนี้วันที่ท่านคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่เนี่ยท่านได้กำหนดพื้นที่ใดบ้างคะที่ที่จะนำท่านคณะรัฐมนตรีลงไปตรวจดูค่ะท่าน
ครับท่านนายกรัฐมนตรีกับคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะมาประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะครับในวันที่สิบเก้ามิถุนายนกรกฎาคมแต่วันที่สิบแปดเนี่ยท่านนายก
ค่ะ สิบแปดค่ะค่ะ
กับรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยจะลงพื้นที่ก่อน
ค่ะท่าน
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะลงพื้นที่ที่มาดูภาพรวมของจังหวัดอยุธยา ว่าอยุธยาเนี่ยอยากจะเป็นเมืองอะไร
ค่ะ
อยากจะพัฒนาเมืองของตัวเองจังหวัดตัวเองไปเป็นจังหวัดแบบไหน
ค่ะตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ
นะครับอันนี้คือภาพรวม
ค่ะ
นะแต่ว่ารัฐมนตรีที่รับผิดชอบเนี่ยก็จะลงไปในพื้นที่ที่จังหวัดสี่จังหวัดคืออยุธยาสระบุรีปทุมธานีนนทบุรีเสนอของงบประมาณ
สระบุรีนนทบุรีปทุม อ๋อค่ะท่านอ่ารวม
จังหวัดละร้อยล้าน เขาก็จะ ส่งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปดูว่าไอ้ที่เสนอมาว่าจะทำอะไรเนี่ย
แต่ละจังหวัดนั้นน่ะค่ะ
นะครับ มันสมควรได้ทำไหม นะฮะเพราะฉะนั้นในวันที่สิบแปดเนี่ยคณะรัฐมนตรีเกือบจะทั้งหมดเนี่ยก็จะลงในพื้นที่สี่จังหวัดเรา
ค่ะ
แต่สำหรับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราเตรียมไปดูโครงการที่เป็นจุดยืนหรือว่าเป็นวิสัยทัศน์ของจังหวัดเราว่าเราอยากจะเป็นเมืองศูนย์กลางการขนส่ง ทั้งทางบกทางน้ำทางราง
ค่ะ
ผมก็จะพาท่านนายกรัฐมนตรีไปที่อำเภอนครหลวง
อื
ไปที่ท่าเรือ
ม
ของ ซี พี ที่โรงงานแปรรูปข้าวตาฉัตร
อ๋อค่ะ
ครับ
ที่ชื่อดังมากเลยนะคะตาฉัตรท่าน
ครับ ข้าวตาฉัตรเนี่ยเป็นข้าวที่บริษัท ซี พี เนี่ยส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกอันดับหนึ่งของประเทศไทย
โอ้ไม่ใช่อันดับหนึ่งประเทศไทยระดับโลกด้วยเหรอคะท่านโอ้
นะ อันดับหนึ่งของโลกครับเขาลงทุนทำท่าเรือที่อำเภอนครหลวงเนี่ย สี่พัน ล้าน
โอ้
เฉพาะท่าเรือ
ค่ะ
นะที่จะไว้สำหรับขนส่งทั้งข้าวทั้งมันทั้ง อะไรน้ำตาลนะทั้งแร่ธาตุทั้งอะไรต่างๆที่จะส่งไปขายเอาเงินเข้าประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปีปีหนึ่งเนี่ยเรามี ท่าเรือ อยู่ในจังหวัดเราเนี่ยสามสิบกว่าท่า ปีปีหนึ่งเราส่งออกไปเป็นมูลค่าประมาณแสนกว่าล้าน
อืม
แล้วก็เป็น โครงการ การพัฒนาการขนส่งทางน้ำ ทางบกที่เชื่อมต่อเนี่ยซึ่งจะทำให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราคาดว่าจะมีรายได้มากกว่า สามแสน ล้าน
โอ้ค่ะ
ในสี่ปี
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราเลยนะคะท่าน
นะครับ แต่โครงการนี้เนี่ยมันจะเป็นโครงการที่ สร้างประโยชน์ให้แก่ อยุธยาไม่ได้เพียงแต่ว่าส่งออกเท่านั้น ที่เราเสนอก็คือว่าให้ท่านนายกเนี่ยทำเขื่อนป้องกันน้ำท่วม นะครับ
ตลอดแนวด้วย
ตลิ่งพัง
ค่ะ
ขุดลอก
คลอง
คลอง สร้างระบบการขนส่งเบ็ดเสร็จที่นี่สร้างระบบถนนระบบรางมาเชื่อมต่อกับระบบนี้นะครับ
เป็นศูนย์รวม ค่ะศูนย์กลาง
เราก็เลยพาท่านนายกไปดู
อื ม
ทางบริษัทข้าวตาฉัตรหรือ ซี พี เนี่ยก็จะนำเสนอให้ท่านนายกเห็นว่าความสำคัญของการขนส่งทางน้ำเนี่ยเป็นยังไง เรือลำเลียงลำหนึ่ง เรือน้ำตาลทรายที่ล่มเนี่ย
ค่ะ
ลำหนึ่งเนี่ยสามารถจะขนสินค้า
ได้มาก
ได้เท่ากับรถบรรทุกสิบล้อสามสิบคันขึ้นไป
โอ้โหท่านมหาศาลเลยนะนะ
สามสิบคันถึงแปดสิบคัน
ค่ะ ใช่ค่ะท่าน
ความสามารถของเขา นะครับเพราะนั้นเราเอาเรือลำเลียงวันคันเดียวเนี่ยนะครับลำเดียวเนี่ยประหยัด
มันมีผลกระทบไปถึง ค่ะ
ค่าน้ำมันไปสามสิบเท่า
ประหยัดคนด้วยค่ะท่าน
นะครับประหยัดคนแล้วก็ประหยัด
คนขับรถอ่า
ไม่ให้มีอุบัติเหตุ
ค่ะ
ประหยัดในงบในการซ่อมแซมถนน นะฮะมันประหยัดไปไม่รู้จะกี่สิบเท่า
อืมมัน ต่อเนื่องหลายอย่างเลยค่ะท่านค่ะ
นะแล้วก็เราเป็นจังหวัดที่มีระบบน้ำสมบูรณ์
ค่ะ
นั่นเราก็น่าที่จะรับการพัฒนาเป็นเมืองขนส่งทางน้
ค่ะ อันนี้คือที่หนึ่งละค่ะและอีกที่หนึ่งละค่ะท่าน
ำครับจาก ซี พี เนี่ยนะครับก็จะพาท่านไปที่ศูนย์ เลี้ยงดูนะ ผู้สูงอายุที่วัฒนเวช
อ๋อวัฒนเวชค่ะ
วัฒนเวชนะครับท่านนายกก็มาและอยากจะดูเรื่องการประกอบการธุรกิจ นะครับก็จะดูเรื่องสังคมก็ดูเรื่องคนสูงวัยเพราะเรารู้กันว่าอีกสามปีข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นประเทศของผู้สูงวัยคือจะมีผู้สูงวัยเพิ่มขึ้นถึงสิบห้า
ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะได้ทราบข่าวอยู่ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับนั้นเราต้องเตรียมการด้วยว่าเราจะดูแลคน
ผู้สูงอายุยังไง
สูงอายุนี่ยังไงท่านก็จะมาขอดูงานที่วัฒนเวชซึ่งที่วัฒนเวชนั้นน่ะมีระบบของการดูแลผู้สูงวัยเนี่ยทั้งสองระบบ
อยู่ที่ไหนคะท่านวัฒนเวช
ก็อยู่ที่ ถนนเอเชียอยู่ตรงข้ามกับมหาลัยราชมงคลเลย
อ๋อใกล้ๆตรงนี้นี่เองค่ะท่านค่ะ
ครับอยู่ติดกัน ออกมาจากบ่อโพรงนิดเดียวก็จะมาถึงเลย
อ๋อค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็จะมีระบบที่เป็นระบบราชการคืออยู่กันแบบรวม นะอยู่แบบรวมนะเป็นผู้สูงวัยที่อาจจะไม่มีญาติพี่น้องนะครับ
ค่ะ
หรือว่าญาติพี่น้องไม่สามารถดูแลได้
เลี้ยงดูได้ค่ะ
ก็เอามาไว้ที่นี่
อื
นะครับเราก็มีอยู่ทั้งหมดเกือบร้อยกว่าคนแล้วก็มีคนที่รอขึ้นบัญชีที่จะเข้าอีกร้อยกว่าคน
ม โอ้ก็เยอะอยู่ ค่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นระบบราชการแต่ด้านหลังของวัฒนเวชเนี่ยก็จะมีหมู่บ้าน ธัญรัตน์นะครับ ที่เป็นของ มูลนิธิราชบพิตร
ค่ะ
นะครับคือของท่านสมเด็จพระสังฆราชวาสนา วาสนาเทโรเนี่ยนะครับนะครับ
ค่ะ
ท่านทำเป็นหมู่บ้านคนสูงอายุให้ทำเป็นแบบอาคารชุด
อืม ให้อยู่กันเลยค่ะ
เป็นอาคารชุดอยู่กันหลังหนึ่งก็มีอยู่ได้สิบคน
โอ้เยอะนะคะท่าน
นะสิบคน ก็จะเป็นเพื่อนกันด้วยอยู่รวมกัน
ค่ะคุยกันไม่เหงาละตอนนี้
อันนี้ก็จะเป็นอาคารสร้าง
ค่ะ
แล้วก็ให้ ลูกหลานเนี่ยมาซื้อ นะครับมาซื้อ
อ๋อมาชื่อให้ผู้สูงอายุอยู่กันค่ะ
ซื้อให้ผู้สูงอายุ ของตัวเองเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาอยู่นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลออกกำลังกาย
อยู่ อ่า
ดูแลเรื่องอาหารการกินดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องชีวิตความเป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้จะเป็นเอกชน
เอกชนต้องเสียค่าใช้จ่าย
นะเป็นมูลนิธิ นะครับแต่อันนั้นเนี่ยจะเป็นของราชการ
ค่ะ ราชการค่ะ
อันนั้นอยู่ฟรีดูแลฟรี
อุปถัมภ์ค้ำชุนว่างั้นเถอะค่ะ
อันนี้ก็จะอยู่ติดกันเลยรั้วรั้วรั้วเชื่อมโยงกัน
ค่ะอ๋อค่ะ
นะครับเจ้าก็จะพานายกไปดู การดูแลผู้สูงอายุในอนาคตเราเนี่ยว่า
ค่ะ
รัฐบาลก็ต้องมีโครงการมากมายที่จะต้องรองรับผู้สูงอายุเหล่านี้ในขณะเดียวกันตรงนั้นก็จะมีบ้าน พักเด็กนะฮะที่จะดูแลเด็กที่มีปัญหาทางสังคม
ค่ะไม่มี
นะพ่อแม่ไม่ทิ้ง
ทิ้ง ค่ะ
นะครับหรือว่า ถูกรังแก อะไรเนี่ยก็เราก็จะเป็นบ้าน
อ๋อก็จะมาอยู่ตรงนั้นด้วยอ๋อค่ะ
พักเด็ก ก่อนที่จะส่งไปฝึกอาชีพส่งไปเรียนหนังสือที่อื่น
เด็กนี่ระดับไหนเป็นต้นไปคะท่าน
นะครับ ก็เด็กนะฮะเด็กเยาวชนคืออายุไม่เกินสิบแปดก็อยู่ที่นี่ถ้าเกินสิบแปดก็จะไปอยู่ที่สถานคุมประพฤติ
หมดเลยอ๋อค่ะ อ่า จ้ะ ค่ะ
นะครับนี่เป็นบ้านพักเด็กและเยาวชน ตอนนี้ก็เราก็รับ นอกจากบ้านเด็กแล้วก็ยังจะมี ชาวต่างด้าวที่เราจับได้แล้วไม่รู้จะไปไว้ไหน
ก็มาไว้ที่นี่
นะครับก็มาไว้ที่นี่
โอ้ท่านค่ะ
ก็จะให้ท่านนายกได้ดูว่าเรามีปัญหาทางสังคมที่ต้องดูแลเนี่ย
ต้องดูแลเด็กมากมายค่ะ
นะครับหลายเรื่อง ต่อจากนี้ไปจากศูนย์วัฒนเวชไปนะครับ ก็จะพาท่านนายกไปดูถนนที่เราก่อสร้างเป็นคันป้องกันน้ำท่วมจาก ริมแม่น้ำป่าสักทั้งหมดเนี่ยนะครับจนถึงเขตอำเภอพระนครเนี่ยจนถึงวัดพนัญเชิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะ พาไปดูที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีทุ่งหันตรา ที่นี่เนี่ยเราก็จะให้พี่น้องประชาชนทั้งสิบหกอำเภอเนี่ย มารอต้อนรับท่านนายกที่นี่
อืมอ๋อประชาชนทั่วไปได้หมด
นะครับ ครับเพราะว่าที่นี่เรามีอาคารสัญลักษณ์นะครับเป็นของแต่ละอำเภออยู่ในนี้และเป็นเมืองอยุธยาจำลองอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะท่านก็จะไปเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีที่คนอยุธยาสร้างถวายพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าด้วยกัน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะอยู่ประจำ
แต่ละอำเภอ
อาคาร ของแต่ละอำเภอนะครับ
ของท่านอ่าค่ะ
ก็คอยต้อนรับนายกนะครับ
อ่า
แล้วก็ที่นี่เราก็จะให้ทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ของคุณพรทิพย์เนี่ยนะครับตั้งกีรติเนี่ยมาบรรยายสรุปผลงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะว่าเขาทำอะไรไปแค่ไหน
ค่ะ ค่ะจังหวัดเราทำอะไรไปบ้างแล้ว
อันนี้ก็เป็นนโยบายหรือเป็น
ค่ะ
แนวคิดของท่านนายกที่ตั้งกองทุนให้กับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยถึงจังหวัดละสิบกว่าล้านเนี่ยนะครับนะฮะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะท่าน
ก็เขาก็จะมานำเสนอท่านนายกก็จะเยี่ยม พบปะกับผู้นำสตรี
จ้ะ
ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งหมด
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็จัดที่ที่จะให้ผู้นำสตรีนั้นเนี่ย ได้พบปะกับนายกได้พูดคุยกันถึงผลงานของตัวเอง
ค่ะ
นะก่อนที่ท่านนายกจะเข้าไป ร่วมประชุมกับคณะกรรมการรัฐร่วมเอกชน ของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนที่หนึ่ง คือจังหวัดอยุธยาปทุมนนท์แล้วก็
สระบุรี
สระบุรี
ค่ะ
ว่า
แต่ละจังหวัดมี
ผู้ ประกอบการเอกชนเนี่ยนะครับ นักธุรกิจในจังในกลุ่มจังหวัดเนี่ยอยากได้อะไร
อ๋อค่ะท่านให้ประชาให้เอกชนมีส่วนร่วมด้วย
ครับซึ่งจากการที่เราพูดคุยกับเอกชนเนี่ยก็จะเสนอตรงกันกับที่จังหวัดเสนอ คือเราอยากให้อยุธยาเราเนี่ย
อืม
หรือกลุ่มจังหวัดสี่จังหวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางการขนส่ง
ค่ะ
โลจิสติกทั้งบกน้ำและกราง
อืม
นะครับก็จะสอดคล้องกัน
ค่ะสอดคล้องกัน
ต่อจากนั้นเนี่ยหลังจากที่นายกพบกับกรอ.กลุ่มจังหวัดแล้วก็จะพบกับผู้ว่ากลุ่มจังหวัด อันนี้เราก็จะเสนอโครงการ
เอาละค่ะอ่า
เสนอโครงการว่าเนี่ยที่ท่านไปดูงานเอกชนเขาเล่าให้ฟังหรือที่กรอ.เขาอยากได้เนี่ย
ค่ะ
จังหวัดก็จะเสนอโครงการ ให้ท่านนายกรับไปพิจารณา
ได้ ใช่
ก็จะมีทั้งโครงการในกรอบในกรอบคือร้อยล้าน
ค่ะ
คือท่านให้เลยเนี่ยมาคราวนี้ท่านให้ร้อยล้านเลยจังหวัดร้อยล้าน
จังหวัดละร้อยล้าน
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกลุ่มจังหวัดอีกร้อยล้านเราเป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัดก็จะได้พิจารณาอีกร้อยล้าน
อ๋อค่ะ ค่ะ อื
นะครับแล้วก็จะเป็นโครงการนอกกรอบคือที่ท่านนายกจะรับไปแล้วไปให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆจัดสรรงบประมาณมาให้เรา
ม พิจารณา อ๋อค่ะ
อันนี้เรากล่าวว่าเราจะเสนอประมาณสักหมื่นเจ็ดพันล้าน
อืม
นะครับหมื่นเจ็ดพันล้านก็เป็นโครงการโลจิสติกนี่แหละครับ
อันนี้คือโปรเจกต์ใหญ่เลยนะท่านเนาะ
ทำผนัง กันตลิ่งพัง
โลจิสติกเลยนะ
ขุดลอกร่องน้ำ
ค่ะ
นะทำระบบระบายน้ำ นะ ทำเขื่อนป้องกันน้ำท่วม
น้ำท่วมตลิ่งพังค่ะ
นะครับ ทำถนนเชื่อมโยงกับท่าเรือ
อืม
นะฮะทำระบบรางต่อจากชุมทางภาชีมาที่นครหลวง
ค่ะ
ทำไงจะเอารถไฟมาส่งสินค้าได้ด้วยรถยนต์ไปส่งสินค้า ก็จะมีโครงการขยายถนน
อ๋อ
สามสี่เจ็ดนะฮะจาก ที่มาจากปทุมมาถึงเอเชียตอนนี้มัน สุดแค่เอเชีย
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะขยายให้
จากเอเชีย
ให้เขาใช้เส้นทางจากเอเชียเนี่ยผ่านมหาราชนครหลวงไปจนถึงบ้านแพรก
โอ
แล้วก็ไป้ชนกับถนนพหลโยธิน
แล้วทะลุออกไปอีกได้เลยค่ะ
ที่ลพบุรี ครับหรือว่าอีกถนนอีกเส้นหนึ่งก็คือจากโรจนะเนี่ยทำยังไงจะไปภาชีไปแก่งคอยไปชนถนนพหลโยธิน
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นวงแหวน
ค่ะตอนนี้ก็ไม่มีไม่มีแล้วกรณีรถติดรถอะไรช่วงเทศกาลต่างๆเนาะท่านเนาะ
สายใน ครับ ก็เราเป็นโครงการที่เราเตรียมไว้เผื่อน้ำมาอีก
อ่าค่ะ
นะก็จะเป็นเส้นทางหลักในการขนส่งที่เราจะขึ้นเหนือไปอีสานได้โดยที่ไม่ต้องถูกตัดขาด อันนี้ก็จะเป็นถนนยกระดับ
อ๋อค่ะ ค่ะยกระดับ
นะครับ ก็จะจากสามสี่เจ็ดมาก็จะมาถึงบางปะหันบางปะหันก็จะข้ามเอเชียไปไปจนถึง ลพบุรีทางนี้ก็ไปชนลพบุรี
น่ะค่ะ
ถ้าถ้าทางโรจนะนี่ก็จะไปชนกับสระบุรี นะครับ
ทะลุไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเป็นโครงการที่เราจะเสนอท่านนายก
โอ้ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นที่ท่านนายกก็จะจะมี โครงการอีก สองสาม โครงการที่เราจะเสนอก็คือไอ้ถนนที่เลียบแม่น้ำป่าสักเนี่ยถนนบางส่วนที่อำเภอตำบลบ้านเกาะตำบลหันตราเนี่ยเราไม่ได้ขยายสะพานไว้
ค่ะ
ไม่ได้ขยาย box culvert ไว้เพราะตอนนั้นเงินน้อย นะตอนนี้เราทำผิวแล้วเสร็จแล้วก็จะขยายถนน ขยายสะพานขยาย box culvert ให้มันเท่ากับถนน นะให้มันปลอดภัยขึ้น
ค่ะ
นะครับทำระบบประตูน้ำไม่งั้นเรายกถนนแล้วน้ำยังรอดข้างล่าง
น้ำใช่ค่ะท่าน
ก็เราต้องทำประตูน้ำปิดไว้คอยบังคับน้ำให้ได้นะครับ
เออ
อันนี้เราก็จะมีการขุด การปรับปรุง คลองโพให้เป็นทางระบายน้ำทางเลี่ยงเมืองจากป่าสักเนี่ยก็จะผ่านอำเภออุทัยอำเภอพระนครอำเภอบางปะอินไปออกที่ คลองโพที่บางปะอินเลย
บางปะอินเลย
ทางด้านตะวันตกก็จะมีคลองจากอำเภอบางบานไปเสนาจากเสนาไปบางไทรไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาด้านนู้น
อืม ค่ะ
แบ่งน้ำออกสองทางเนี่ยไม่ให้เข้าตัวเมือง นะครับน้ำมาจากป่าสักก็
แต่เนี่ย โอกาสนะน้ำท่วม
อ้อมอ้อมเมืองไปไปลงบางปะอิน มามาทางเจ้าพระยาก็ออกทางบางบานอ้อมเมืองไปออกบางไทร
น่ะ
เราก็จะ มีความเสี่ยงที่ถูกน้ำท่วม
น้อยมากเลยค่ะค่ะ
น้อยลง ครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะเสนอท่านนายกในร้อยล้านเนี่ยเอามาทำก่อนนะครับ
นำเสนอท่านค่ะ
หลังจากนั้นคืนนั้นนายกก็จะเ
ลงไปที่ไหนต่อคะท่าน
เลี้ยงที่จัดเลี้ยงทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยประมาณ สองถึงสามพัน คนเนี่ย
โอ้ค่ะ
ที่ราชมงคลสุวรรณภูมินะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วท่านก็จะพักที่โรงแรมแคนทารี นะครับแล้วก็คณะนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีทั้งหลายก็จะพักที่โรงแรมคามิโอ แล้วก็มีบางส่วนก็จะไปนอนที่แกรนไปนอนก็กระจายไปนอนหมดนะครับใช้ทั้งหมดเกือบห้าร้อยกว่าห้อง
ค่ะ
นะครับ เช้ามาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็จะไปเยี่ยมชมเขื่อนป้องกันน้ำท่วมที่วัดพนัญเชิง
พัดพนัญเชิงค่ะท่านอ่า
นะครับ ที่ท่านสั่งการไว้ให้งบประมาณมานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้าน
ค่ะ
นะตอนนี้ก็สร้างเสร็จไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านก็จะไปตามผลงานว่าเขื่อนนี้เป็นยังไงแค่ไหนนะครับแล้วก็จะไปกราบนมัสการ
ค่ะ อืม
พระพระเดชพระคุณพระเทพรัตนากรเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็ไปสักการะ
ค่ะ หลวงพ่อโตกัน
หลวงพ่อโต
ค่ะเป็นที่รู้จักกันทั่วค่ะ
ด้วยนะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะกลับไปประชุม คณะรัฐมนตรีที่มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิจนถึงเที่ยง
ต่อ อืม
ก็จะรับประทานอาหารข้าวกลางวันเสร็จก็จะกลับกรุงเทพมหานคร
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นเส้นทาง ปฏิบัติภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ไปร่วมกันต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี ที่
ทุ่ง
ทุ่งหันตรานะครับอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีของเรานะครับที่ได้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับสมเด็จพระนางเจ้าเกี่ยวกับความเป็นอยุธยาของเราของแต่ละอำเภอไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ค่ะก็
นะครับ ไปเดินรอบนั้นรอบหนึ่งรู้จักอยุธยาหมดเลยครับ
ค่ะ หมดเลยทั้งสิบหกอำเภอค่ะก็นะสุดท้ายของรายการสัปดาห์นี้นะคะรายการผู้ว่าพบประชาชนก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมรายการและติดตามมาโดยตลอดนะคะก็ขอให้วันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้นะคะที่ท่านผู้ว่าได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนแต่ละอำเภอนะคะท่านอยู่อำเภอไหนก็ไปประจำที่อำเภอแต่ละอำเภอที่ทุ่งหันตานั้นนะคะเพื่อต้อนรับเตรียมตัวที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะก็สัปดาห์นี้ดิฉันและท่านผู้ว่าก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะเรามีประเด็นอะไรกิจกรรมต่างๆที่มากมายสำคัญอย่างไรเดี๋ยวท่านผู้ว่าก็จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อีกต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ